ตอนนี้สมมติตอนนี้พี่ปวดตา ง่วงแล้วตาเริ่มแข็งแล้วฮะ
อือฮึ
มันก็จะแบบ ก็ดูไปดูลูกตาว่ามันปวดแต่แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปสักพัก สักพักมันจะหายไป แล้วมันก็อยู่ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยห้ามให้มันออกมา ออกปุ๊บทุกอย่างจะตามหมดเลย
ใช่
ตาเอยหูเอยเริ่มเบลอสมองเบลอหมดเลยถ้ามันปล่อยให้มันออกมา
ก็จริง
อันเนี้ยวิชาใหม่ลองไปฝึกดูแล้วก็พระเจ้าสอนอีกเรื่องหนึ่งคืออาโลกสินัง
หืม
อาโลกสินังหมายถึงว่าอาโลคือแสงสว่างกสิณอย่างเงี้ยให้เราจ้องไฟอ่ะแต่อาจจะไฟไม่ต้องแรงขนาดนี้ อาจจะแค่เป็นดวงไฟ หรือเมื่อก่อนนี้เขาให้จ้องเทียน
ครับ อือฮึอือฮึ
พระเจ้าให้จ้องพระโมคคัลลานะปฏิบัติธรรมไปแล้วท่านง่วง โมคคัลลานะเธอจง ใช้อุบายแก้ง่วงโดยดังนี้หนึ่งลูบตัวเอง ลูบตัว ลูบแขนลูบขาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกตัว
อือฮึ อืม
สองคือแหงนมองดวงดาว แหงนมองดวงดาว เหมือนกับแบบดู บนท้องนภาแบบจะมีอะไรบ้างเงี้ย
ครับ
มันทำให้เราแบบอยากรู้อยากเห็น
อืม
มันก็ ดู แล้วก็ เอาน้ำลูบตัว
อือฮึ
น้ำลูบตัวเหมือนอาบน้ำอ่ะ เมื่อก่อนในชีวิตพี่ก็เคยแบบมัน
อืม
ราดน้ำปุ๊บตื่น แล้วก็ทำได้ต่อทั้งมาสัก 2-3 ชั่วโมง
อืม
มันโล่งนะเหมือนเราตอนตื่นใหม่ๆอ่ะเราก็จะจำสมองมันจะจำว่าอันนี้เพิ่งตื่น
อ่าฮะ
เราก็แค่เหมือนหลอกสมองอีกทีว่า อาบน้ำแล้วนะจะไปทำงานแล้ว
อ๋อ
นึกออกว่ามันก็จะเหมือนกลับมาอีกเฟสอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
คือสมองตัวเองมันจะหลอกตัวเอง ว่าอันเนี้ยคือต้องนอนนะ
ครับ
แต่ก็กลับไปใหม่โอเคนอนแล้วนะ
<chuckles>
ไปอาบน้ำ แล้วเดินจงกรมต่อปฏิบัติธรรมต่ออันนี้คือตอนที่เนสชิกที่ตอนปฏิบัติสัญจร ก็จะอาบน้ำแล้วก็เดินต่อ สมัยก่อนแบบจริงจังมากจนแบบ ผ่านที่เรียกว่า ง่วงจัดๆมาได้
อือฮึ
แต่ถึงเวลาเราก็นอนหมายถึงว่า เราจะนอนในช่วงที่ผ่านเนสชิกคือ ตีสามครึ่ง แล้วก็ เมื่อก่อนอยู่ถึง ตีสามครึ่ง ทุกวันระฆังไม่ดังไม่กลับเมื่อก่อนจะมีปณิธานอยู่ว่าระฆังไม่ดังไม่กลับ ก็จะระฆังดังมันจะมีระฆัง เตือนผู้ปฏิบัติ
ครับ
ก็ ตีสามครึ่ง หลวงพ่อสนองจะเทศเสร็จแล้วก็คนไปก็ลงมาเต็มเลย
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องที่ ดีนะเราสามารถชนะใจตัวเองได้เรื่องของ ปรารภความเพียร ทำให้เราอยู่ถึง ตีสามครึ่ง ทุกวันมาหลายปีมากจนเขามาปรับเปลี่ยนใหม่ถึงเที่ยงคืนเราก็ไม่มีพระมาเทศแล้ว
อืม
พอมีพระมาเทศก็ไม่รู้จะฟังใคร ก็ต้องกลับ ปฏิบัติไป ไม่มีใครมาเทศฟังมันก็เหมือนกับ มันเหงาเหงาอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีใครทำแล้วคนไม่อยู่เลยนะขึ้นกุฏิหมดเลย ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพระเทศยังมีคนอยู่ฟังบ้างเนี่ยปฏิบัติอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้มันไม่มีละก็ อะไรก็เปลี่ยนไปนะไม่เป็นไรก็ตามสภาพ เป็นไงก็หาวน้อยลง
ห่าวน้อยลงครับพี่จ้องมัน
ถ้าจ้องอยู่เนี้ยเดี๋ยวพอเก่งอ่ะเรื่อยๆมันจะ อินทรีย์แก่งกล้าเนี่ยสติมันจะแข็
อือฮึ
งแรงไอ้ตรงนี้มันจะปกติแหละแต่สติมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆพอเราชนะมันบ่อยๆอ่ะมันจะรู้วิธีชนะมัน เข้าใจไหม
เหมือนจะง่ายยากนะ
ใช้เวลาสิ มันไม่จะพูดอย่างเดียวมันจบได้เลยไปนิพพานพูดปุ๊บขึ้นนิพพานเลยเหรอ
ยากจัง
มันใช้เวลา คุณเป็นช่างกี่ปีกว่าคุณจะเป็น
เป็นสิบ
นะ คุณเป็นวันเดียวไง คุณเป็นวันเดียวคุณโคตรอัจฉริยะอะไรเงี้ยน่ะ โอ้โหจะไม่ฝึกไม่ฝนเลยไง มันต้องฝึกฝนดิไม่ฝึกฝนจะเก่งได้ไง พยายาม ดูอยู่กับลมแล้วก็ ถ้าง่วงจริงอ่ะมองไฟเดี๋ยวตื่น
โอ้โหจ้องไม่ไหวเลยพี่
สังเกตไหม สังเกตตอนเราตื่นนอนเราไม่ชอบให้ใครเปิดไฟ
ใช่
เราอยากจะนอนต่อมันรู้สึกว่า มันอยู่ในภวังค์ของความมืดมืดแล้วก็นอนสบายเพราะ
อือฮึ
ตอนเด็กจำได้ไหมพ่อแม่เราชอบเปิดไฟ
ใช่
เรารู้สึกโอ้ย สว่างแล้ววะเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดไฟได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เช้าแล้ว
ใช่ไหม นั่นแหละที่
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่พี่
ก็เป็นนั่นอาจจะวิธีเนี้ยใช้ อย่าให้ติดสบายอย่าให้มืด
อือฮึ
เราก็มองแสงสว่างอาจจะไม่มองเต็มมองไปปลายก็ได้ปลายแสงประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ดูแล้วก็เพ่งอาโลกสินัง อาโลกสินังโดยที่ไม่ต้องหลับตานะ อาโลกสินังอาโลกสินัง มันจะสว่างเลย แต่นี่ไฟมันแรงไป มันต้องเป็นไฟนี้อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ผมก็จ้องอันนู้นอยู่พี่ แต่ก็ไม่รอดนะ
ไม่มันเล็กไปมันต้องเป็นดวงให้ชัดสว่างสว่างกว่านี้ แต่ว่า เคยลองแล้ว สู้ตรงเอาจิตมาดูตรงนี้ไม่ได้
ก็ถ้าหลุดแวบเดียวอะ
หรือว่าเดียวมันหาวเลย
มาเลย
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง
หลุดแวบเดียวอะมาตลอดเลยเนี่ย
แสดงว่าใช้ได้จริง นะ
ก็ต้องจ้องตลอดเลยอะ
ต้องจ้องมัน เอ้า
<laughs> ผมถึงบอกพี่ไม่ง่ายเลยนะเนี่ยผมหลุดปุ๊บมาหลุดปุ๊บมา
ไม่แต่ ไม่พอเราเริ่มเก่งขึ้นนะนี่พี่ทำมาหลายปีแล้ว เริ่มเก่งขึ้นนะพอมันจะหาปุ๊บ
ครับ
มันเหมือนกับกดไว้อย่างเงี้ย จับมันไว้
ก็ เมื่อกี้มันจะพอจิตหลุดปุ๊บคือเผลอ
อืม
จิตเผลอปุ๊บแม่งมาละมาปุ๊บจับกด
อืม
ดึงกลับไป
อย่าปล่อยปล่อยปุ๊บมันพุ่งขึ้นเลย
ใช่
มันเหมือนน้ำพุอ่ะ ถ้าปล่อยปุ๊บมันพุ่งขึ้นเลย
กดไว้ มันก็ต้องกดไว้
กดไว้เอาจิตกดไว้
กดไว้อยู่งั้น
ช่วยได้เห็นไหมเลิกหาวไปหลายที่นานแล้วเนี่ยเลิกหาวไปนานแล้วเนี่ย
ก็
หาวแต่น้อยน้อยน้อยลง
มันจะออกแล้วกดมันจะออกแล้วกด
ไม่แต่ถ้าไม่กดมันจะอย่างนี้เลยมันจะออกปากเก่งเลย
ใช่พี่
พออากาศตรงนี้มันออกมาปุ๊บมันตรงนี้มันจะเก่งหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันออกมันจะเก่งหมดถ้าปล่อยเรียบร้อย
อืม กดไว้
แล้วอากาศมันสบายด้วยมันเย็น
ฝนลงพอดีไงพี่
มันทำให้แบบโอ้โหลองนึกไปที่หมอนเนี่ย
โอ้โหอยากได้คิดเลยนะ
ถ้าโน้มไปปุ๊บนะ
ถ้าคิดปุ๊บนะพี่
โอ้หาวแบบพรั่งพรูเลยอะ
ผมไม่คิดเลยอ่ะ
<laughs> ไปเก็บกล้องหน่อย